นี่คือหมากอะไรเนี่ย ดูทุกคนหมากอันเดิน <laughs> จ้าแป๊บเดียวก็สุกนะคะ รอนะคะ รอค่ะ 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 <laughs> ป้าจะแซ่บทุกคน อ่อนอ่อนแหละ อุ้ย ออกเลย
บ่ข้อไล่เดี๋ยวข้อหัวนึงแล้วไปละ
เอาไปละพากันนี่เขาในเหือเราทุกคนหน้าแห้ง สบายดีนะทุกคนสบายดีตอนแลงมื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองสายแล้วเนาะทุกคนเนาะว่าแบบเก่าคืออันนี้น้องตุ๊กหากระตื่นนอนมาทุกคนตื่นนอนมาให้เวียกงานแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมา ให้ทุกคนเบิ่งเนาะไอ้น้องตุ๊กกับบ่ฮู้แม่นมากอันเด้อ นี่ มากอันเด้อบุ มากอันหยังเนาะนี่ เป็นมากมันชนิดนึง น้องตุ๊กกับบ่จื้อมากอย่างเด้อเออทำแม่ แม่มากมันอันเด้อก็แม่ มันอ่อนนะทุกคนเนาะ มันอ่อนนี่มันจะมาจากเพิ่นปลูกอยู่ ดินเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ปลูกอยู่ดิน เป็นมากมันที่เป็นใบน้อยๆเป็นเครืออยู่เนาะทุกคนเนาะนี่ มันจะคล้ายๆคือมันอีมูแต่ว่าใบมันสีน้อยก่อนมันจะเป็นใบน้อยเนาะกับบ่น้อยเท่งกะน้อยๆนั่นแหละนี่ เป็นมากแบบนี้บ่ฮู้ว่ามัน หมากมันอ่อนเนาะทุกคนเนาะหมากมันอ่อน น้องตุ๊กซีปอกเนาะทุกคนเนาะปอกแล้วนึ่ง แล้วเอาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวทุกคนท้าเบิ่งเนาะนี่เป็นมากแบบนี้ มันจะมีลักษณะแบบ มีขนมีหากมีเดี๋ยวมัน บ่ฮู้ว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนี่ น้องตุ๊กยิบให้เบิ่งกันทุกคน มันจะเป็นมันเมือกๆนี่ทุกคน นี่ จะเป็นมันเมือกเมือกจังใด เดี๋ยวน้องตุ๊กสิมาปอกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว นี่น้องตุ๊กก็เลิกมาจากโรงเรียนอู้ตัวเดี๋ยวบิน เดี๋ยวน้องตุ๊กสิมาปอกปอกแล้วจะเอาไปนึ่งเอาน้องตุ๊กสิไปจะกินผักทุกคนเดี๋ยวทุกคนทาเบิ่งเนาะทาเบิ่งไปพร้อมกันเนาะ นี่หลายเติบ แม่น้องตุ๊กซื้อเนาะเพิ่นเอามาขายโล5,000เนาะทุกคนเนาะคือว่าได้หลายเติบได้โลนึง สงสัยมันแถมให้นี่หลายเติบ น่าจะกลายโล น่าจะได้ประมาณ2 โลพู้นแหละ มันจะมีมากน้อยละกะมากใหญ่ โอ้โอ้อู้ มีหนามอีกว่ะ แม่มากอันนี้มีหนามว่ะแม่ โอ้มีน้ำอีกทุกคนมันมีน้ำอยู่ปักมือน้องตุ๊กเมื่อกี้นี้น้องตุ๊กห้ากระหัวมันมีน้ำ เดี๋ยวซอกน้ำดูเป็นน้ำแบบไหนเนาะ โอ้โอ้บ่เห็นน้ำมาทุกคนเมื่อกี้ปักมือน้องตุ๊กเว้ย มันต้องมีน้ำ ดิ ดิป้ามันแบบนี้ก็มี เดี๋ยวเบิ่งหมากนี่ดู เดี๋ยวน้องตุ๊กสิมาล้างเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวทาเบิ่ง เนี่ยทุกคนบัดนี้น้องตุ๊กก็สิมาปอกเนาะเดี๋ยว ล้างก่อน เป็นแบบมามากมันแบบนี้ โอ้โอ้คลิกแล้วทุกคน มีแต่น้ำเว้ย ปักมือเจ็บๆแหละ น้องตุ๊กก็บ่เคยกินจักเทื่อแล้วก็บ่ฮู้ว่าทางในมันเป็นมาแบบใด หมากอันเดอนี่น่ะ นี่คือหมากอะไรเนี่ย ดูทุกคนหมากอันเดิน แต่ว่ามันเกิดอะ คือหน้าคนว่า คือหน้าถึงมันเหยียบเนี่ย เออเอาตู้สิมาปอกเบิ่งว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหนปอกเบิ่งนี้ก่อน อุ๊ยทุกคนปอกง่ายง่ายแหละแม่เอาเปลือกออกอันหน้าบ่ เอาเปลือกออกหน้าบ่
บางๆออกบางๆ
โอ้ปอกบางๆโอ้ทุกคนกล้ามันอ่อนๆบางๆนึงนี่ สีขาวข้างในจะเป็นสีขาว บุฮงตุลองตุกับบุฮูว่าทุกคนเนาะว่าคนไทยจะเอิ้นว่ามันอย่างแต่ว่าภาษาลาวนี่เอิ้นว่ามันอ่อนเนาะทุกคนเนาะ มันจะมีลักษณะที่คดเคี้ยวมาก <laughs> คล้ายคือทุกอย่างเลย คือมือเด็กน้อยคือตีนเด็กน้อยทุกคนมากอันนี้น้องตุ๊กเบิ่งจากลักษณะนะ เพื่อจะปลูกตามบ้านตาม ตามบ้านตามสถานที่ที่เพิ่นเฮ็ดสวนนะเพิ่นจะมักปลูกใส่ โอ้ทุกคนเป็นมันเมือกๆทุกคนคล้ายๆคือมันอีโม
แล้วก็เดี๋ยวแล้ว15ถึง17เก้ามือถึงว่า
ปอกซัวซีได้เนาะทุกคนเนาะ ใช้เวลาที่แบบว่านานมาก <laughs> ตะไคร้ตะไคร้ว่าสิมาหาซับอันนี้ แม่น้ำเต็มมาตี้แม่ทอดดาบเลยบอก
ออกก่อนแม่อันนั้นน่ะออกทอนออกแล้วที่ทอดนี่น่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวน้องตุ๊กไปหันไปเด้อ มันเป็นมันที่แบบว่าบักเมื่อ เออทอดเลย มาแล้วจ้า ปอกต่อเนาะอู้มันเมือกเมือกทุกคนทึกน้ำแห้งเมือก มันเมือกแล้วมันก็มันมึนมันก็สิปอกยากหน่อยนึงอะทุกคน มื้อแรกนี้น้องกุ๊กกิ๊กส่วนน้องตุ๊กไปการจี้ บ่ฮู้ว่าน้องตุ๊กสิได้ไปบ่
ว่าไม่นานมันเต็มเต็ม
ไปการจี้ เดี๋ยวน้องตุ๊กสิล้างให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันเป็นแบบใด ทีแรกยังหัวมันตัวนี้อยู่ทุกคน <laughs> คือว่าแล้ว เดี๋ยวซองกันเด้อ ตัวนี้คือตีนตัวบ้าทุกคนนี่ คือตีน <laughs> แม่นี่คือตีนบ้าแท้ว่าไปคือตีนบ้า <laughs> อันนี้ก็คือ <laughs> ตีนตัวบ้าเลย นี่ก็คือ <laughs> คืออะไรนะทุกคน <laughs> โอ้ย เป็นหมาที่แบบว่าเมือก เอาใส่ซึ้งนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ โอ้ยอ้าวมันก็เป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าโคตรเคี้ยวนี่ อู้มืนมืนมืนงามบ่ทุกคน มืนมืนนี่ งามแฮงเนาะทุกคนเนาะ โอ้ my god แตกเลย น้องทุกลามันตก เคจ้า เดี๋ยวน้องตุ๊กสิไปปอกหน่อยต่อไปเนาะให้ถึงไว้เดี๋ยวเราจะไปเอาปอกหมดนี่แหละ โซสิปอกแล้วทุกคนมันมื่น นี่เบิ่งมากนี่ มากตีนเด็กน้อยทุกคน <laughs> มากตีน คือตีนตัวหมาเท่เอาว่าทุกคน เมื่อย ต้องพยายามปอกไว้ทุกคนเนาะมันปอกใช้เวลาโดนนี่กะ หน่วยหนึ่งต่อชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคนเนาะส่วนที่ปอกได้ <laughs> ปอกง่ายทุกคนแต่ว่ามันจะแบบว่ามันกระดุกกระดิกค่ะทุกคนมันก็เลยแบบปอกเอายาก น้องตุ๊กก็บ่เคยกินโอ้ปากมืออีกแล้วทุกคน <coughs> มีหนาม น้องตุ๊กก็บ่เคยกินเนาะน้องตุ๊กก็ครั้งแรกแต่ว่า
เอามีดอ่ะ
จะให้ทุกคนท้าเบิ่งนี่เนาะทุกคนน้องตุ๊กปอกยังปอกบ่ทันได้หมดเนาะทุกคนยังนั่นอีกน้องตุ๊กปอกบ่หมดจนว่าค่ำแม่ทุกคนนี่ มึงแม่จนว่าค่ำเลย คุณ จนว่าค่ำเลยนะทุกคนปอกโดนแท้โดนว่า อีเมปอกได้เนาะ ผ้าอีกแบบ แม่ มีตัวนึงอะค่ะปอกคือตีนมาแท้ว่า คือตีนมาแท้ว่าแบบ ปอกใส่สีแบบนี้แล้วทุกคน โอ้ยเบื่อเลยทุกคนน้องตู้ให้มื่นตีนนะแท้ว่า มาห้อง ก็ เมื่อข้างในแม่คือมักมันเผาเนาะแม่เนาะ ทุกคนคือมักมันเผาแท้ว่า กัดที่เบิกเยยกินบ่ได้มันสุก
อันคอ
ขัดคอปะ บ่สุกแล้วคันคอเนาะ มันจะเมืองเมือกเลยทุกคนนี่
จะมีเมือกล้าง
โอ้ แมวตุกไปคนเปาะ แล้วเราก็จะเอาไปปั่นให้น้องกุ๊กกิ๊กซิมได้เนาะว่ามันจะเป็นรสชาติแนวใด ล้างค่ะล้าง ไปเดี๋ยวเราน้องตุ๊กจะเอาไปนึ่งเนาะเอาไปนึ่งเลยป่ะจะดังไปเสือ
อืม เอาก็ดังที่ไหนพี่
จะข้างมาซึ่งละ
บ่แล้วพัดข้างมาโปะด้วย
อ้าว มืดตึ๊บเนาะทุกคนเนาะมืดตึ๊บดีเลยจ้ะ
เอาน้ำจะมาปิดก่อนเดียว
เดี๋ยวพาแม่น้องตุ๊กมาก่อน มื้อนี้แม่น้องตุ๊ก มื้อนี้แม่น้องตุ๊กเฮ็ดหยังกินเนาะแม่เอ็ดได้กินแล้วมื้อนี้น่ะ โอ้เบื่อทุกคน เมื่อยปกใช้เวลาตั้งตอนอันแจ้งๆทุกคนน่าจะเห็นเนาะจนค่ำป่านนี้ทุกคนใส่น้ำไป นี่ทุกคน ค่ะ ดีจ้า งามอีหลี นี่เนาะทุกคนเราก็จะ นั่งท่าให้มันสุกท่าซุ่มไฟใส่เนาะน้องตุ๊กเอง แม่คั่วผักกินนะคั่วผักใส่ซีนหมูอ่ะ
อืม
แม่คั่วผักใส่ซีนหมูกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้น้องกุ๊กกิ๊กซิมแด่เดี๋ยวถ้ามันสุกก่อนน้องตุ๊กจะไปให้น้องกุ๊กกิ๊กซิมเนาะทุกคน
แก้วที่พุ่งมาห้องเอา
เจอไปพวกมา
ป่ากันหมด
จ้าแป๊บเดียวก็สุกนะคะรอนะคะรอค่ะรอค่ะรอค่ะ <laughs> เนี่ยทุกคนอันนั้นก็สุกไปเทียมห้อยแล้วเนาะน้องตุ๊กก็ไปอาบน้ำมาละ
แล้ววันนี้
อาบน้ำสาหัวนี่
แต่เทื่อเฮาเป็นอย่างเป็น
อ๋อทุกคน
อนาคตเฮามันบ่แน่
สวยงามมาก
อืม
งามมากทุกคน
แล้ววันนี้ผู้หญิงเฮาไปซักมันแห้งเสีย
เดี๋ยวน้องตุ๊กซอกเดี๋ยวมาใส่ก่อนน้องตุ๊กกับซีแบกให้น้องกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวน้องตุ๊กสิเก็บไปให้น้องกุ๊กกิ๊กอะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวน้องตุ๊กเอาบ่วงก่อน
เอาซ่อมมันไปเสียบเสียบเอาเถอะ
แบกให้น้องกุ๊กกิ๊ก
โอ้หวานอยู่น้ำเปล่า
เดี๋ยวไปให้กุ๊กกิ๊กซิมเบิ่งนะว่าแซ่บบ่ แล้วน้องตุ๊กก็สิไปซิมน้ำน้องกุ๊กกิ๊ก ป้าบจะแซ่บทุกคนอ่อนอ่อนแหละอุ้ยออกเลย คือตีนตัวมาแท้ว่าเบิ่งเขาปอกแม่ แต่หัว
เอานั่ง
โอ้โอ้
พอมึงนั่งขึ้นกับลูกเขาสิเคลียร์
โอ้บ่ได้ทุกคนต้องให้ใส่มือซะละ
เอากับลูกเขาเอานั่งอยู่เจฮะนะ
โอ้ย
นั่งอยู่กับลูกเขาสิเคลียร์
เที่ยนะ
เคลียร์ของข้าวเฮ้ยนะ
เอาเละมาละแม่
เมื่อยนะ
จักบ่ได้
เจ็บท้องนะ มันยันท้องเขาเจ็บท้องอะไรวะ
คิดดื้อไอ้เกิดนี่ ผมนั้นเป็นโจร พ่อแม่นี่น้องตุ๊กสิไปให้น้องกุ๊กกิ๊กเอาทุกคนเนาะไป เดี๋ยว น้องตุ๊กสิไปให้หาน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยทุกคนทำมาฮอตน้องกุ๊กกิ๊กละ น้องตุ๊กกะซีเอามาอันนี้ให้น้องอ่ะ เอามาอันนี้ให้มากเนี่ยก็มันเนี่ยมันอ่อนเนาะ
อืม
นี่กิ๊กสิบังลูกกิ๊ก ขอมาขึ้นมา
เขามาซิมอยู่ไฟไปจอมถึงเห็นน่ะ
มาพี่พี่นี่นี่สิพี่
ใช่กูคือห้าม
ห้อมบ่ ก็แซ่บไปแถวอะเดี๋ยวมาซิมเบิ่งเนาะไป หวานเนาะมือน่ะลงนี่ดู แป๊บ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 
ซอกลองบ่เฮ็ด
นี่จ้าเดี๋ยวน้องตุ๊กน้องกิ๊กซิมมาซิมเบิ่ง นี่ก็มืดโอเคเดี๋ยวซิมมากูกิ๊กน่าลองซิม เนี่ยทุกคน
วันทุกซิมนะว่าทุก
50แม่นะเคยไล่
ซิมอะไรวะ
หอมหวาน
ที่เดือดหอมแท้วะ
หวานเทหวานมาแล้วนะคืออะไรกับเขาแซ่บ
เดิน โอ้สิหอมแท้อะไรกันเป็นจังซี่เนาะ เบิ่งเอาตัวนี้ซะ
งอกุ๊กกิ๊ก แซ่บป่ะ
อืมแซ่บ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 
แซ่บป่ะ
อืม
มันเนาะ
อืม
ฮัปปี้มาซิมมาสปี
บ้านคนเนาะ
เอาหิมาหิมาพักกันมาเซียวซิมจะไม่
หมามันก็แซ่บแท้
โอ้ยคือฮอนแต่เนาะ ซิมดู
ไอ้บิ๊กมาซิมาซิมาซิ หมดครอบครัวเลย ยังไม่ตู้กับน้อง
มันมากอันนี้ มันอ่อน
มันอ่อน
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
ยายไปคุดเนาะ
แซ่บแท้แซ่บแท้
ใช่ป่ะ มันเหรอน้ำตาลมาจำไม่เห็นแซ่บเนาะ
บ่ข้อไล่เดี๋ยวข้อหัวนึงแล้วไปละ
เอาไปละพากันนี่เขาในเหือเราทุกคนหน้าแห้งแต่ว่าน้องตุ๊กใส่เสื้อแขนสั้นใส่ถุงขาสั้นเนาะ
กับโบหนาวเลยมื้อนี้
บ่หน้าแห้งน้องตุ๊กอาบน้ำจากหัวได้แต่เธอบ่สระหัวเนาะเอ๊ะ อยากความจริงเหรอลิน
น้องกุ๊กกิ๊กสะปีกายนี่
โอเคแล้วทุกคนเนาะ กับน้ำตาลแห้งแซ่บทุกคน
เออ
อ่ะแม่ง อร่อยนะคะเนี่ย โอเค น้องตุ๊กก็จะขอไปคลิปเพียงเท่านี้เนาะ <coughs> ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กกับน้องคิดสิขอลาไปเนาะถ้าว่าไผน้องตุ๊กบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นมาอะหยังทุกคนมาคอมเมนต์บอกน้องตุ๊กเด้อว่าภาษาไทยเอิ้นมาหยัง โอเคนะคะถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรจ้ามี FC เดี๋ยวน้องตุ๊กสิเว้าก่อนจ้ะ มี FC ผู้ชมเรามาถามน้องตุ๊กว่า ถามว่าน้องตุ๊กกับไอ้อู้ฮันเป็นอันเอ้ยน้องกันบ่แบบกับแม่นเอ้ยน้องกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า แม่ของน้องตุ๊กคันเป็นน้องของแม่ไอ้อู้แบบเป็นพี่น้องกันอัน เป็นพี่น้องกัน ไอ้น้องๆกันแบบนี้อ่ะทุกคนแม่ของน้องกุ๊กกิ๊กเป็นน้องของแม่น้องตุ๊กแม่น้องตุ๊กเป็นเอื้อเป็นน้องของแม่ไอ้อู้เนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นเรียงกันแบบนี้เนาะ
ลูกอายลูกน้อง แม่น้องกุ๊กกิ๊กเป็นลูกสาวละ
อังสาวลาเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กขอไปคลิปเพียงให้เด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เป็นกำลังใจน้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
คือเป็นแบบที่บอก
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ